ของเรามีหลาย service คือของเราเป็น
อืม
community ฮะมันจะมีแบบ
อืมอืม
อ่า part ที่เป็นในเรื่องของ academy ก็มี
อืม
ก็คือเป็นเรื่องของการสอนความรู้ด้านศัลยกรรม ให้กับเอเจนซี่หรือกรณีที่หมออยากไปเรียนที่เกาหลีทางเราก็สามารถจัดคอร์สกับโรงพยาบาลได้
อืม
ว่าอ่าโอเคเรามีคอร์สนี้ให้คุณเรียนนะอะไรเงี้ยหมอก็มาลงทะเบียนเรียนอย่างเงี้ยครับ
อืม เออถ้างั้น มันก็น่าสนใจคราวนี้ เออ แน่นอนว่าธุรกิจเรามันมันเกี่ยวข้องต้องพาคนไปเกาหลีถูกไหม ดังนั้นเนี่ย
ใช่ครับ
อ่าพอมันไม่มีใครพาไปช่วงนี้ช่วงโควิดเนี่ยมันก็ <laughs> ไม่มีรายรับอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ครับมันก็ค่อนข้างหนักอะครับเพราะว่า
เออ เออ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  ตอนนี้
สี่ล้านกว่าอย่างเงี้ยครับ อ่าตอนนี้ได้ส่งลูกค้า
คือ เกรดดีไหมไอไอเนี่ยบริษัทเนี่ยแหละควีนอะไรเนี่ย ตัวอย่างที่เราส่งไปแล้วประมาณสักร้อยเคสนี่คือมีมีมี feedback แง่ลบกลับมาไหม
อ๋อไม่มีครับ
ถือว่าผ่าน
ก็คือโดยปกติครับคือเราค่อนข้างคุยหลายรอบครับกว่าลูกค้าจะได้ผ่าตัดเนี่ยเรา เราผ่านด่าน consult ประมาณสี่รอบฮะ
อืม
กว่าจะเจอหมอครับทางข้อมูลพอถ้าข้อมูลละเอียดพอครับการผิดพลาดเนี่ยจะน้อย
อืม ผมเคยเห็นรายการหนึ่งไอ้ที่มันออกในช่องอะไรนะ
Let me in ใช่ไหมครับ
เออนั่นแหละรายการศัลยกรรมเกาหลีที่แบบว่ามันต้องมา audit ต้องมาอะไรนะมันมัน
ใช่ครับโรงพยาบาลในนั้นเรามีหมดเลยครับโรงพยาบาล
อ๋อ
ที่ทำรายการนะครับ ครับที่ไปกับโรงพยาบาลเองสุดท้ายพอมีปัญหาก็ไม่รู้จะทำยังไง
อืมอืม
เพราะคุยกับโรงพยาบาลก็ไม่รู้เรื่อง
ไม่มีเพื่อน อืมใช่ใช่ใช่ แต่ถ้าถ้ามากับกลุ่มเราเนี่ยมันก็เหมือนกับว่ามีเพื่อนเป็นที่ปรึกษาด้วยใช่ไหมมีล่ามมีอะไรพร้อมสรรพ
ใช่ใช่ครับ
อืม โอเค อ้าวเดี๋ยวคุณมนพมีอะไรถามเพิ่มไหม